ค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyle by สุรินทร์นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอัปเดตตลาดสุรินทร์รอบสายๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อาหารของพื้นบ้านอะไรมาบ้างนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าค่ะ ก็จะมีข้าวของอาหารพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีแกงเห็ดเห็ดเห็ดมากองเป็นหย่อมๆนะคะวันนี้มีหัวปลีมาด้วยนะทุกคนมีหัวปลี อันนี้จะของป่าพื้นบ้านนะคะยังมีหัวปลี หัวปลีแล้วก็หน่อไม้ ผักชะอมนะคะ หัวปลีขายยังไงเนาะไม่ไง หัวปลีนะคะ ทุกคน เออ ยายแกขายผงอะไรนี่แม่
เนื้อตาลจ้า
โอ้เนื้อตาล แม่เราเราเอาไปคนแป้งอีกครั้งหนึ่งไหมหรือยังไง
คนแป้งทำห่อขนมอ่ะ
อ๋อหัวเท่าไหร่นี่แม่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทโอ้เพื่อนๆเห็นไหมคะอาแม่ทำเนื้อตาลมากิโลกิโลกว่าบ่แม่มันหนักแท้ กิโลทวนนะคะกิโลเจ็ดสิบเพื่อนๆเห็นไหมคะมีเนื้อตาลมาโอ้โหแล้วก็ผักชะอมแล้วก็ มะขามอ่อนนะคะมีมะพร้าวนี่นะคะทุกคนนี่คืออาหารเห็ดเห็ดด้วยนะคะอาแม่สวัสดีค่ะแม่กันทำไมเหลือน้อยแท้หรอ หมดเลยเข้าหมดแล้ว แม่แม่แม่ อ๋อเหรอคะ ของของหนูลูกก็มาให้วันนี้ ทั้งเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดผึ้งเลยนะคะอันนี้นะคะตลาดรอบสายๆนะคะวันนี้เนาะ นี่นะคะทุกคนนี่กล้วยขออนุญาตนะคะแม่มีกล้วยนะคะมะม่วงค่ะทุกคนมีมะม่วงแอปเปิลด้วย เนี่ย มะม่วง มะม่วงจริงๆ <laughs> สีม่วง มะม่วงจริงๆนะคะนี่อาแม่ซื้ออะไรซื้อมะม่วงเหมือนกันเหรอ
มะม่วงหัวหมา
มะม่วงหัวหมา <laughs> เออนะคะนี่มีมะพร้าวเยอะด้วยนะคะทุกคนมะพร้าวเขาขายยังไงคะเนี่ยหลอดๆแหลกๆนี่ เนี่ยนะคะทุกคน สิบบาทอ๋อน้องยายมะพร้าวสิบบาทนะอาแม่ก็ยังขายอยู่เนาะนี่อาแม่ มาขายนี่สิบบาทเดี๋ยวก็หมดเลยมะม่วงลูกใหญ่เท่าไหร่แม่ ยี่สิบนะอันนี้ยี่สิบลูกเล็กสิบบาทเนาะ สิบบาทนะทุกคน <laughs> นี่นะคะลูกละสิบบาทตลอดแต่ละอยู่นะคะทุกคนเต็มเต็มด้วยหนักๆด้วยอันนี้มันเป็นมะอ่ามะพร้าวแก่ไหมแม่
อ่อนมะพร้าวแก่จ้ะ
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่นะ
พอมะพร้าวนั่นน่ะมะพร้าว
ไม่มีตังค์ย่อยเลย
อ๋อ
โอ้โหไม่มีสิบบาทบอก
อันนี้ทึมทึกอันนี้ทึมทึกใช่ไหม
ทางนี้หมวยให้แล้วไม่มี
นะคะ <laughs> นี่นะคะมะพร้าวสลับลูกใหญ่ยี่สิบลูกเล็กสิบบาทถ้าใหญ่ไปก็ยี่สิบห้านะคะทุกคนแล้วแต่เกรดนะคะนี่ตลาดสุรินทร์ในรอบสายนะคะโอ้โห
เดี๋ยวใส่เป็นถุงเดียวดีกว่า
เนี่ย แล้วก็แม่เขาก็มีกล้วยวันนี้กล้วยหวีใหญ่ เท่าไหร่ละหวีกล้วยอ่ะ
กล้วยยี่สิบจ้ะ
อันใหญ่นี่เหรอ
เอาไป เอาอีกเดินไทยค่อยสุดท้ายสิ
เหมาให้ใคร โอ้ยเหมาแจกวันวันนั้นไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคนกล้วยยี่สิบ หวีใหญ่แท้ บ่ หวีใหญ่
เอาไหม
เขาขายหวีเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอ
เออมันให้ญ่เกิน
ใหญ่เกินนะคะเบอร์เรอเลยค่ะทุกคนนะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูนูก่อนหัวปีละยายมีหัวปีด้วยบ่ มีหัวปีมาด้วยโอ้ของป่ามาเยอะตัววันนี้ ของป่า ยี่สิบ
ไม่เอาบอก
ยังยังยังเดี๋ยวเขาเดินก่อนเดี๋ยวเขาดูก่อน
ยี่สิบก็ประเดิมวีหนึ่งไปเนาะ
ฮะ
ยี่สิบก็จับแล้วยี่สิบก็ประเดิมวีหนึ่งไปเพิ่งมาถึงเนาะ อย่าให้มัน
ยี่สิบไหม
เออเออ
เออโอเคเอาใส่กระเป๋าให้ ทุกคนนะแม่ค้าอยากขายยี่สิบบาทว่างั้น อันนี้หวีละยี่สิบค่ะทุกคน
นั่นมันเราไม่จับคัดเกิด
เอายายมา วางนี้ก่อนเดี๋ยวเขามาเอา นี่กล้วย <laughs> หวีกล้วยยี่สิบบาทนะทุกคนหวีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตลาดนะคะเอากลุ่มนี้นะคะของพื้นบ้านมาเยอะเลยนะทุกคนตลาดสุรินทร์ของเรานะคะวันนี้เพียบเลยวันนี้วันจันทร์ที่เก้านะคะเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะสระโดงนะคะสระโดง ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ มะพร้าวลูกใหญ่มากเลยนะทุกคนฝั่งนี้
รถเท่าไหร่ยายกี่บาทคะ รถเท่าไหร่ แปดสิบ แปดสิบห้า
<laughs> ลูกละสามสิบลูกใหญ่ใช่ไหมคะอ๋อก็ตามตามขนาดนะคะทุกคนตามขนาดนะคะ อืม
นี่มันโฮมบานเจสนะ
ขายตามไซส์นะทุกคนมะพร้าวขายตามไซส์มะม่วงกำลังเยอะเลยนะคะมะม่วงกำลังเยอะเลยอันนี้จะเป็นหน่อไม้ ผัดเนาะ ผัดข้าวโอ้ มีขนมมีแกงผัดหมี่ด้วยมียำนะคะทุกคน นะคะ นะ แกมีมะขามมาด้วยนะทุกคนเนี่ย ขายก็จะมีน่ารักน่ารักมีขนุนนะคะของพื้นบ้านโอ้เยอะเลยนะคะวันนี้วันที่เก้ามิถุนายนของป่ามาเยอะเลยค่ะทุกคนของป่ามาเยอะนี่ก็จะเป็นนี่ผักป่า ผักป่านะคะ นี่ไข่มดแดงค่ะทุกคนไข่มดแดงนะคะ ไข่มะม่วงเยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ย มะม่วง เริ่มจะสุกแล้วเริ่มสุกแล้วนะมะม่วงนะคะทุกคน ค่ะพริกก็มาทุกวันนะคะพริกใบเตยขายกองละสิบบาทบ่ละ
จ้า
สิบบาทนะคะทุกคนของป่านะคะอะไรละยายนี่
อันนี้ขายเอาแล้ว น้ำพริกปลาช่อนจ้า
น้ำพริกปลาช่อนโอ้นะคะมามานะคะแวะมานะคะทุกคนแวะมา โอเคค่ะ ถั่วต้มนะคะ ถุงละเท่าไรล่ะลูก
ยี่สิบบาทไหม
ยี่สิบบ่
จ้า
ก็จะเป็นของป่าแม่สวัสดีค่ะ อ๋อมีสายบัววันนี้เหลือน้อยแล้วเกือบหมดแล้ว <laughs> เอาหมดเร็วๆหมดเร็วๆแม่ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายบัวนะคะ แม่ก็จะย้ายมาอยู่ตรงจุดนี้ <laughs> เอาแกไปลงยาสั่นกะลิตนศาสตร์เล่าที <laughs> ใครดีจะนอนหลับแม่นบ่อืมเนาะ
เอาไปแล้วให้จานก็เอาใส่ไปรถไปแล้ว ห้าบาท
<laughs> พักบุ้ง เนาะ พี่น้องเรา ไข่มดแดงค่ะทุกคนของป่าตลาด ของพื้นบ้านนะคะตลาดสุรินทร์นะคะในรอบ ในรอบ สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะงามงาม ไข่อ้วนๆเลย กองยี่สิบบ่แม่ สี่สิบบ่ อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดในรอบสายๆนะคะตลาดสุรินทร์นะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ ข้าวของ อาหารการกินนะคะ ผมก็ยังเดินเดินเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ยังเดินเรื่อยๆเพราะว่าตลาดก็จะ ตั้งสลับกันเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะพริกขายถูกมากเลยนะคะแล้วก็มีของถุงละสิบบาทนะคะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะอันนี้ขายอยู่ตรงจุดนี้ ขายราคากันเองเลยแกมีของพื้นบ้านด้วยตะไคร้เท่าไหร่แม่
ตะไคร้สิบบาทค่ะ
สิบบาททั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะมัดใหญ่ๆ
มัดใหญ่ๆเพื่อนๆดูสิคะ ตะไคร้สิบบาทแล้วก็มีมะขามนี่ก็สิบเนาะ มะขามอ่อนนะคะใบมะขามใบติ้วผักแป้นนะคะนี่สวยๆเลย ยอดมะขามนะคะสวยๆเลยนะคะเห็นไหมคะตลาดของป่าเมืองสุรินทร์ของเราเสน่ห์ตลาดสุรินทร์นะคะมีเลือกได้เลย สายก็มีเช้าก็มีนะคะ ทุกรอบเลยนะคะเป็นไงเป็นยังไงเงียบไหมช่วงเขาปิดชายแดนเราเงียบไหม
อ๋อก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆแต่ว่าไม่เงียบเนาะโอเค แต่ว่าตลาดจีนมองเงียบมากเมื่อวานเงียบเฉียบเลยนะคะอืม โอเคนะแม่เนาะค่ะเดี๋ยว อันนี้มันหากินได้อยู่ <laughs> โอเคนะคะอันนี้ผักป่านะคะทุกคน ขายยาวใจแบบสิบบาทนะคะ อันผักการบวงนี่จะปลูกบ่แม่
ห้วย
อ๋อห่วยงามไหม อืม น้ำผักปลาแห้งมาแต่เช้าเลยนะทุกคนปลาสลิดนี่แดดเดียวสองร้อยห้าสิบนะคะ กิโลนึงนะคะทุกคน สวยร้านนี้ มะนาวไร้เมล็ด อืมน้ำเยอะนะคะทุกคนตรงจุดนี้เด้อ วันนี้เกือบเที่ยงยังคึกคักอยู่นะทุกคนนี่รอบเย็นจะคึกคักกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบสายๆนะคะ ก็ยังคึกคักอยู่ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์ในช่วงเช้านะคะ อาหารของป่านะคะพาชมตลาดของป่าเมืองสุรินทร์นะคะเขาของพื้นบ้านพื้นบ้านจริง ๆ เลยไข่มดแดงส้ม เออ ใบมะขามใบกระเฉดใบผักขมป่านะคะ ทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะขี้เหล็กมีหมดนะคะ ก็อยากได้แกงก็มาได้เลยนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวีของวิดีโอของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ